คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย บริษัทบราเธอร์สมาร์ทจำกัดและภาคีเครือข่าย มอบชุดเครื่องนอนสนับสนุนเป็นกำลังใจ แก่บุคลากรการแพทย์และผู้ป่วยโควิด -19 ณ โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม วัดพระธรรมกายมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิว สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของบุญนิวส์ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boonnewstv ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เริ่มต้นกันที่บรรยากาศของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย บริษัทบราเธอร์สมาร์ทจำกัดและภาคีเครือข่าย ได้มอบชุดเครื่องนอนเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจแด่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาณวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยพระราชกิติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีและภาคีเครือข่าย ร่วมกันมอบชุดเครื่องนอน หมอนและผ้าห่มจำนวน 50 ชุดตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นสาธารณสงเคราะห์ ให้กับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายนิติชัยวิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง และนางสาวกันตรัตน์เริ่มสูงเนิน นายอำเภอธัญบุรี ร่วมรับมอบอีกทั้งบริษัทบราเธอร์สมาร์ทจำกัด โดยพันตรีดร.ธนพงษ์จันทอง ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้มอบชุดที่นอนและผ้าห่มจำนวน 10 ชุด หมอนจำนวน 20 ใบ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในโอกาสเดียวกันนี้ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยพระราชกิติเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และพระมหาชิตฐานาชิโตเจ้าคณะอำเภอธัญบุรี ได้ร่วมมอบนิตยภัตหรือปัจจัยสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของพระสังฆาธิการเต็มเดือน เพื่อสมทบกับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ในการซื้อประกันคุ้มครองสร้างความมั่นใจ ประกันแพ้วัคซีนโควิด -19 คุ้มครองสูงสุด 1 ล้านบาท เพื่อชาวปทุมอายุ 60 ปีขึ้นไป และเป็น 7 กลุ่มโรคเรื้อรังที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นสาธารณสงเคราะห์อีกด้วยค่ะ
นี่เป็นพระดำริของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชที่มีต่อคณะสงฆ์ ที่ต้องการให้คณะสงฆ์นั้นได้มีบทบาทได้ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมเท่าที่จะพึงทำได้พึงปฏิบัติได้ ตามสมณวิสัย ในโอกาสนี้คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน เบื้องต้นก็ได้นำอาหารแห้ง โดยเฉพาะอาหารกล่อง <coughs> ไปมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ รักษาพยาบาล คือโดยเฉพาะอย่างนี้คือแพทย์สนามส่วนหนึ่ง และผู้ที่ป่วยส่วนหนึ่ง พร้อมทั้งได้นำ วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการ ฆ่าเชื้อ เช่นแอลกอฮอล์บ้างไปมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อนำไปประกอบหรือไปทำพิธีการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือช่วยในการฉีดป้องกันรักษา เชื้อไวรัส ดังกล่าวอย่างเช่นในวันนี้ ได้มอบที่นอนให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อไป ใช้ในโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคลองหกนี้ และพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็มีความตั้งใจที่จะช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในนามของคณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งเท่าที่จะช่วยกันได้ นั่นก็คือจะพร้อมใจกันเสียสละบริจาคจตุปัจจัย เพื่อทำหรือว่าเพื่อ ทำการประกันชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อ ฉีดวัคซีนนะป้องกันเชื้อไวรัสอีกส่วนหนึ่งด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กล่าวมานี้อยู่ในฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ที่คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ปฏิบัติไปตามพระดำริของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชที่ทรงมีพระดำริมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่คณะสงฆ์ทำดังกล่าวหรือปฏิบัติการดังกล่าวนี้นั้นน่ะก็เพื่อที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาครัฐอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะภาระ ที่ทางรัฐต้องรับ ไปนั่นปฏิบัติไปนั่นเป็นจำนวนมากหรืออย่างเรียกว่ายิ่งใหญ่เหลือเกิน สิ่งใดที่คณะสงฆ์พอที่จะช่วยได้เราก็คงจะไม่ทิ้งกัน แม้ยามที่เราทุกข์ยากลำบากบิณฑบาตไม่ได้ พี่น้องประชาชนเขาก็คิดถึงวัดคิดถึงพระ นำภัตตาหารมาถวายที่วัดนำปัจจัยมาช่วยค่าภัตตาหาร เมื่อเป็นดังนี้พวกเราทั้งหลายก็ต้องไม่ทิ้งประชาชน ยามใดที่พี่น้องประชาชนที่เขาดูแลเราในเรื่องปัจจัยสี่มีความทุกข์ยากลำบาก เราพอที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้อำนวยความสะดวกได้ก็ขอให้ช่วยกัน ดังเช่นที่เราปฏิบัติอยู่ในขณะนี้
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ
จามะ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
ติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะภะวะโต
โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมอนุโมทนาบุญออนไลน์เป็นจำนวนมาก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกล่าวคำอาราธนาศีลห้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต มาเส
พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร
ภะวะโต
พิธีถวายข้าวสารพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผา
อานิ ภิกขุสังฆัสสะ
บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
แด่พระภิกษุสงฆ์หากัง อัมหากังทีฆะรัตตัง
ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชน
ทีฆะรัตตังพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระตัง
จะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ อย่างความรู้สึกปลื้มปิติให้เกิดขึ้นกับทุกท่าน ที่ได้ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้
ทีฆรัตตัง
โดยทุกท่านสามารถร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ทีฆรัต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่เวลา 10:30 น.
ทีฆรัตตัง หิตายะหิตายะสุขายข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นต้นไป ผ่านระบบ Zoom ได้ที่ www.zoom072.com
เพื่อประโยชน์เพื่อ คิลานเภสัชชานิคิลานเภสัชชานิ
สำหรับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ทางวัดพระธรรมกาย
แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งสาธุชนไม่สะดวกเดินทางมาทำบุญที่วัด
สาธ
ขณะที่พุระภิกษุสงฆ์เองก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด วิถีชีวิตใหม่ของชาวพุทธจึงทำบุญถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจึงได้นำแอปพลิเคชัน Zoom มาถ่ายทอดสด
คุณพนัสพรพัฒน์
ให้สาธุชนได้ร่วมพิธีดังกล่าว
ร่มโพธิ์
ภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
คุณรุ่งทั่วเปรียบเหมือนการพายเรือ
โดยให้สาธุชนร่วมพิธีกรรมที่บ้าน
ตามกระแสน้ำ
เสมือนหนึ่งว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธี
ย่อมสามารถทำได้โดยง่าย
เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ
เพราะไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นำคณะสงฆ์และประชาชนทั่วประเทศ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สร้างขวัญกำลังใจและเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกา ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และประชาชนทั่วประเทศ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน และเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีการถ่ายทอดสดให้ประชาชนร่วมพิธีพร้อมกันทั่วประเทศ ผ่านช่อง NBT 2 HD ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์จำนวน 10,000 เล่ม สำหรับพระราชทานให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำไปมอบให้กับวัดต่างๆ ที่ใช้เป็นสถานที่ในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวอีกด้วย สำหรับการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครั้งนี้เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคม เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ประชาชนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งขณะนี้พบการแพร่ระบาดในวงกว้าง และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ สร้างความวิตกกังวลแก่ประชาชน ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ซึ่งการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั้น เป็นไปตามวิถีของชาวพุทธที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจในยามทุกข์ยากค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีได้พร้อมใจกันมาปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญในพิธีจุดประทีปเนื่องในวันพระณธุดงคสถานชลบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 6 คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญเนื่องในวันพระณธุดงคสถานชลบุรี โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม นำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย เพื่อให้ใจหยุดนิ่งพร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นประถมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำให้ชาวพุทธได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อความดับทุกข์และพบความสุขที่แท้จริง นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปยังความสว่างไสวให้เกิดขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อแสงสว่างจากโคมประทีปได้ถูกจุดขึ้น เป็นดั่งประทีปธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ส่องกลางดวงใจของทุกคน หลังจากจุดประทีปแล้วทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งนับว่าเป็นภาพการทำความดีที่สวยงาม และมีความปลื้มปิติที่ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันพระค่ะ ไปติดตามบรรยากาศงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญการศึกษาค่ะ โดยบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญ บูชาข้าวพระ ซึ่งสาธุชนบางส่วนก็ได้ร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยรับชมการถ่ายทอดสดช่อง GBN พร้อมกันทั่วโลก นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสด้วยความพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดพิธีถวายกองบุญการศึกษา โดยมีกัลยาณมิตรเกตนิสา กัลยาณมิตรกิติทัศน์วัสติเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านอาจารย์วิไลพร อาจารย์ปรีดาขำจิต ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกับรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรแก่สาธุชนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ คุณสุชาดาระยะอินก็นำภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เราไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายเทียน เพื่อใช้ในงานบุญวันวิสาขบูชา โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายเครื่องขยายเสียง โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิ่ง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถี กัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธีทั้ง3คณะจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ด้านวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 6 วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเนื่องในวันพระเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน ภายในงานได้ประกอบพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรการดาอาราบะ และกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมซึ่งตัวแทนเจ้าภาพคือกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปหน้าผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระอภิธรรมและพิจารณาผ้าบางสุกุลส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อแผ่ส่วนบุญนี้ไปให้แก่ผู้วายชน นอกจากนี้คณะพระภิกษุและสาธุชนทุกท่านยังได้ร่วมพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างแดนแม้แต่ละประเทศกำลังประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ทุกท่านก็ยังช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสสั่งสมบุญทานศีลภาวนากันอย่างสม่ำเสมอค่ะและในช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้บุญนิวส์ก็มีผังรายการที่น่าสนใจมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่ว่าจะได้ร่วมกิจกรรมผ่านซูมกันค่ะ เวลา 17 นาฬิกาพบกับรายการ Unseen Marathon 235 ประเทศกับพระอาจารย์ปรมัยธนิสโร รับชมได้ที่ www.zoom072.com/ms/4 Meeting ID 967 3343 8947 Passcode 072 ห้อง WAB เวลา 17 นาฬิกาแบ่งปันประสบการณ์จากอาสาสมัครฉือจี้วัดไต้หวัน มาเป็นอาสาสมัครวัดพระธรรมกาย รับชมได้ที่ www.zoom072.com/wab/10 Meeting ID 893 9062 7941 Passcode 072 เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 หรือ dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิการายการขุมทรัพย์จากพระไตรปิฎกโครงการพระไตรปิฎกศึกษา โดยพระอาจารย์วีรพงษ์นิมโล ในเรื่องพุทธประวัติ ตอนกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รับชมได้ที่ www.dmc.tv/2564/po/5 Zoom ID 978 1993 9441 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีช่อง WAB1 ประเทศบังกลาเทศ พบกับการอบรมผู้นำเยาวชนพุทธนานาชาติ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/wab/1 เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญรับฟังธรรมพิเศษ เรื่องกำเนิดดีเลย โดยพระอาจารย์เอกพลสุขปาโล รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list.
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะและในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แบบนี้ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุสามเณรและสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดทั้งในและต่างประเทศค่ะขอความกรุณาทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกาหรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้นะคะทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boonnewstv ค่ะวันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่ายัตถะอัฏฐาวหังสุตังศิลปะที่ศึกษาดีแล้วย่อมนำประโยชน์มาให้ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ